ฮัลโหลสวัสดีที่นี่ภูกระดึงนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปวดฉี่มากเลยอ่ะพรุ่งนี้ไม่รู้พูดอะไรอ่ะ
สวัสดีครับปวดขี้จุงเบย
พูดให้ฉันปวดฉี่อ่ะ
ระวังตากล้องเราจะหกล้มนะ
ตากล้องโคตรทุ่มเทเลยครับ
สำหรับ แสงระวีอยากบอกว่ารักเกียรติระวีเหมือนเดิมนะ
วันนี้ครับ
ดูออกมาชื่อเกียรติแสงระวีนะคะ
อยากจะบอกทุกคนว่าทริปหน้าไม่ต้องมานะ เจอกัน
บอกแล้วไงว่ามันลำบากจะมาทำไมตั้ง3-4 รอบ
ครั้งแรกคุณว่าไงครับผม
จะไม่มาอีกแล้ว
ครั้งที่สองแล้วครับ
จะไม่มาอีกแล้ว
ครั้งนี้แล้วครับ
กูจะไม่มาแล้ว
และครั้งนี้นะครับ คือมาจนได้ ใครเอากูมา ใครเอากูมา กูเดินจนค่ำ ห้องน้ำพี่ห้องน้ำอยู่นู่น
เราก็จะเห็นสัตว์ป่านะครับผมเดินนำหน้านะครับผม เป็นไงบ้างครับพี่นิดครับ
แตงโมภูกระดึงอร่อยมากค่ะ
แตงโมผุดอร่อยเพราะอะไรครับผม
เมื่อย
ผมนึกว่าอร่อยเพราะ
ส้มตำก็อร่อยส้มตำอร่อยมากกินหมดไป3 ครก
แต่มันอร่อยจริงๆนะคะ
เพราะอะไรครับ
ฮะ
เมื่อย
เพราะอะไรครับ
ก็มันแซ่บ
เหรอ
มันอร่อยจริงๆมันไม่พุๆเหมือนอยู่ข้างล่างด้วย
เฮ้ยนี่ถ่ายสอนตรงนี้เขาจำได้
อ๋อ นี่นะครับผม
ที่นี่นะครับที่ถ่าย
นี่คือธรรมชาตินะคะพบกับดิฉันแสงระวีนางสาวไทยประจำปีนี้ค่ะ
แม่งไม่เห็นมึงเลยนิด
ขอบคุณค่ะ